Yo welcome back to my video นะครับผมอยู่กับผม Folk World นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่นตัว Steve เอ้ยไม่ใช่ เล่นตัวนี้สิ ตัว vee boonyasak นะครับไอ้สองตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยแหมลืมนะครับลืม โอเคเรามาทำคลิปตัวน้องวีก่อนดีกว่า แต่ชุดคนข้างๆนี่มันสวยกว่าผมว่ะ ไม่ได้นะครับไม่ได้ โอเคเรากดเลย โอเค ผมอยากจะบอกว่า sorry นะครับที่หายไปนานนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยกับคนที่รอผมดูผมนะ ถ้าใครมี TikTok ผมก็น่าจะรู้ว่า เอ้ย ผมแม่งหนี YouTube ไปหา TikTok นี่หว่า ติด TikTok แต่กลับมา YouTube แล้ว เอาจริงป่ะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ เกม Dead by แล้วทำไมผมน้องวี <laughs> ผมปิด
อยู่ที่ไหนวะ
อยู่ที่ไหนวะ อยู่ที่ Dead by ไง
เฮ้ยเจ้าหนู
อะไรลุงเอสโอเค perk ของนางนี่ก็จะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ แต่ผมจำ perk ได้คือ one two three เดี๋ยวเสียงแบบนี้ตัวอะไรวะ ผมลืมจริง น่าจะตัวอะไรสักอย่าง perk 1 2 3นะเป็น perk ตีกลอง ผมไม่รู้ว่าความสามารถทำอะไรได้ครับ ก็อ่านตามนี้เลยแล้วกัน ผมขี้เกียจดู แล้วก็ perk ต่อมาก็จะเป็น Ghost Note นะครับผม เมื่อเวลาเราหมดกำลังเนี่ยรอยเท้าเราก็จะหายเร็วขึ้นนะครับก็ถือว่าดีนะ ซึ่งเราไม่ค่อยมี perk ไม่ได้ใส่ perk หมดกำลังมา perk สุดท้ายนะก็คือ Load Life นั่นเองนะครับ อันนี้ช่างมัน เดี๋ยวผมเนี่ยขึ้นคำแปลไว้ให้ละอ่านเลยแล้วกันนะ เล่นไปเดี๋ยวเราก็รู้นะครับ ช่วงนี้ใครเล่น Dead by ก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวกระสือนี่มันโหดนะ โหดเอาเรื่องนะ เรามาเล่นกลองกันดีกว่าไหมกด F เพื่อเล่น โอ้โห ตีกลอง มันไม่ใช่กลอง มันคืออะไรสักอย่างเฮ้ยมันนานจัง เดี๋ยวผมไปช่วยก่อน มัวแต่ตีกลองไอ้บ้า เอ้เวทไป ตัวใครตัวมันเพื่อน และ patch นี้นะครับ killer จะซ้ำเยอะด้วยนะครับ สังเกตว่าเขาจะไม่มาหาเราเห็นปะเขาจะไปหาคนอื่นนะเจอน้องวีละ เห็นไหมผมไม่ได้เล่น เอ้า อะไรเอ้า อยู่ไหนวะ ไม่รู้ผมวิ่งออกมาแล้ว โอเค เหมือนเขาจะไม่ไล่นะ ไล่ปะไม่น่าไล่หรอกผมว่าอะไรนะอะไร แล้วผมลากมาหาเพื่อนไอ้บ้าผมลากมานี่ก่อนโอเคเหมือนเขาจะกรีดเขาเรียกว่าหลอก หลอกยักษ์หลอกไง no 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 อย่าอย่าเดี๋ยวผมล้มเลย
มึงไม่ต้องหยุดหยุด
อะไรอะทำอะไร เดี๋ยวทำอะไรไม่ได้นะ what อะไรวะน่ะอะไรวะ เดี๋ยวโดดข้ามโดดข้ามหลอยแล้วเอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวหลอยแล้วหลอยแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องใบไม้อื่นแล้วอันนี้ไม่ใช่ชักกี้นะครับแย่แล้วแย่แล้วยังไงเราต้องดักผมวะนั่นไง ดักจริง ทันปะเนี่ย
บินไปหาผัว
โอ้โห ping ดี ping ดีโทษที ไปแล้วเกมนี้มีไม้ครับหลายแผ่น2แผ่น ตามผมก็ยากหน่อยนะ <laughs> ตามผมก็ยากแล้วผมพาเดินวน แล้วค่อยเข้าไม้ครับเขาน่าจะเดินลงล่างปะ ไม่เดินครับ เเราดูเชิงครับดูเชิง เฮ้ยโอ้มัน <laughs> ตัวมันเตี้ยนี่ไล่ผมเหลือ2เครื่องเลยเรียบร้อย เพื่อนก็ปั่นกันเร็วนะเอาจริงป่ะผมเล่น Sur killer โคตรโหดแต่ผมไปเล่นคิวเซอร์แม่งก็โคตรโหดปั่นก็เร็วด้วยนะพอเล่นเป็นคิวอ่ะมันแทบจะแบบไม่มีระบบ balance เลยเดี๋ยวผมไปไล่บล็อกน้องวีก่อน น้องวีคนหนึ่งไปไล่บล็อกเร็วไล่บล็อกไล่บล็อก ไล่บล็อก ไล่บล็อก เอาล้มเลย ล้มเลยล้มแล้วล้มแล้วผีมันโดนบูลลี่ขนาดไหนโดนแกล้งขนาดไหนถ้ามี No One ก็ชี้หายเลยชี้หายแล้วล้มล้มไม้ เดี๋ยวแล้ว
ไอ้เหี้ยเสรีอยู่ไหน
เฮ้ย No One แน่เลย No One แน่เลยทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นไปดูลาดราว เอ้ยผมบล็อกโอ้โหฮีโร่เกมมันก็จะอยู่ด้านล่างนี้ครับกำลังเล่นไม้กันอยู่เอเปิดประตูแล้วเหรอใครเปิดอะเปิดโคตรเร็วเลยเอด้าเปิดปะ มึงโปปะเนี่ย น้องวีกูสวย killer 1 kill ไป ช่วยไม่ทันจริงๆนะครับ <laughs> แล้วมายืนเจ็บกันอยู่หน้าประตู ออกเลยโอ้ไม่ฮิวเลยเอ้า ไม่ฮิวกันเลยเหรอ achievement ผ่านแล้วนะครับผมตาแรกเรามาดู perk killer กันดีกว่า อะไรเนี่ย หยิกจุดๆผีกระสือ what the fuck พี่ชายกูนิ่งกระสือว่ะแล้วพิมพ์จีมาแล้วซ้ำแต่กูจะจำมึงไว้ไอเวนเอ้ยอันนี้ผมแปลมั่วนะครับเราพิมพ์55ไปครับ <laughs> เราพิมพ์55ไป what พี่ <laughs> เดี๋ยว เครื่องไหลเกิน <laughs> ผมไปแล้วพี่บ๊ายบาย จริงว่าเล่นคิวมันต้องซ้ำเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันต้องซ้ำจริงๆไม่ซ้ำคืออยู่ไม่ได้ซึ่งระบบเกมอ่ะมันแปลกๆนะรู้ไหมคนที่เล่นแบบไม่เก่งเลยนะโดนจับคู่กับ killer ที่โคตรเก่งอันนี้ผมไม่เข้าใจระบบแบบจับคู่เท่าไหร่นะว่าทำไมต้อง ผมอยากให้มันมีระบบ rank แบบโชว์ rank อ่ะไม่ใช่โชว์แบบตัวเลขเลเวลตัวละครอ่ะเหมือนเมื่อก่อนอ่ะที่มันมีเลข20เลข1อะไรประมาณเนี้ยโอเคผมจะมาเล่น perk เซตที่แบบ combo perk น้องวีบ้างนะครับผมจัดเซต perk ได้แล้วผมจะสมมุติเราโดนไล่ใช่ไหมเราโดนตีหรืออะไรสักอย่างอะไรก็ช่างนะครับเราจะใช้ light เพื่อฉีกหนีแล้วเราติดสถานะหมดกำลังพอหมดกำลังปุ๊บรอยเท้าเราจะหายไปเร็วขึ้น 50% ขนนกอันนี้ก็จะช่วยให้เราแบบว่ารอยเท้ามันก็จะโผล่แค่ไม่ต่ำกว่าอย่างน้อย5วินาทีเท่านั้นนะครับมันก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองรอยเท้าเราพอเราหลุดจาก killer แล้วใช่ไหม killer หาเราไม่เจอปุ๊บเราก็จะลง basement เป็นนั่งฮิวนะครับถ้าใครอยากจะแบบนั่งฮิวตอนนั้นเลยเราก็ต้องใช้ self-care นั่นเองนะครับเอากระเป๋าพยาบาลไปแล้วกันเป็นอะไรวะเนี่ยลิ้นพันตลอดเลยเฮ้ยเหมือนเราจะได้ด่านที่ เซอร์เล่นยากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคมา basement ผมว่าน่าจะอยู่บ้านใหญ่ตัวอะไรวะ เฮ้ย Alan Wake ซ่าเปรี้ยวขนาดนั้นเหรอเพื่อนอ้าวไอ้เจคโดนไล่ตัวอะไรไม่รู้ฮะโดนตีแล้วด้วยโอ้โหตีเร็วมากน่าจะตัวตึงน่าจะตัวตึงแต่เหมือนแบบนี้ไม้จะเยอะขึ้นนะครับ เฮ้ยตัวน้องหมา Hound Master นะครับตอนนี้ผมก็เล่นช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มได้ครับ คนตึงๆยังไม่โผล่มาแต่ถ้าเล่นช่วงแบบตอนตีหนึ่งนี่คนตึงเยอะแน่นอนไอ้ Alan Wake มันไปจูดอยู่แถวๆเพื่อนผมต้องรอช่วยละเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไปนะค่อยๆไปค่อยๆแทรกซึม เหมือนจะไม่ได้การละ พี่แกเล่นเราละ อ่าฮะ ไอ้ผมต้องล้มไม้ว่ะ ล้มไม้ก็ฉีกครับไปละใครจะช่วยล่ะทีนี้ แย่แล้วแบบนี้ต้องไปช่วยครับต้องรีบไปช่วยไม่งั้นนี่ไม่ได้แกแคมป์ปะเนี่ยพี่แกน่าจะลงไปดูเครื่องปะแกผมมาละ มันขึ้นมาแล้วเพื่อน เร็วๆเลยรีบช่วยเลยไปเจ๊ก ก่อนเฟส2ก็ถือว่าโชคดีแล้วเมื่อกี้เหมือนผมจะเดินทะลุเซอร์ไม่ได้แล้วนะเขาปิดอันนี้ทำไมอ่ะ killer นี่แบบได้ใจใหญ่เลยนะมันแบบคนลงมามันไม่สามารถบล็อกได้ไง เมื่อกี้ผมเห็นอะไรตรงเครื่องตรงกลางปั่นไม่ได้เลย ผมว่าน่าจะปั่นยากสุดผมพยายามแบบเอาเครื่องตรงกลางออกให้ได้นะเพราะว่ามีอยู่เครื่องเดียวเลย พี่แกซ้ำอ่ะไปดู ไปดิไป ทืบแรงเลยครับ
What the dog doing?
อย่าล้มไม้นะเพื่อนอย่าล้มไม้ สวย โอ้โหเพื่อนไม่ได้อยู่ตรงไม้นี่หว่า โอ้ไม่โดนไม่โดนนึกว่าจะโดนแล้วเมื่อกี้
ก็มาดิก็มาดิ
โหยัดไม้เลย ตีของตกนี่หว่าเดี๋ยวผมไปก่อนต้องไปนั่งฮิวกันเดี๋ยวว่าจะไปฮิว basement นะครับผมไม่รู้นะคิดถูกเปล่าลงมาเนี่ย โอเคเราฮิวแล้วเราเห็นออร่าเขาแล้วนี่ น่าจะไล่คนอื่นอยู่แล้ว <laughs> ดีแล้วเขาไม่เข้ามาเมื่อกี้ผมอยากให้ killer เขาไล่ผมมาดิตอนนี้เพื่อนผม phase 2กันหมดแล้ว เดี๋ยวเจ๊กปั่นไฟเจ๊กสวย เสียงอยู่หน้าบ้านครับ ไปไหนแล้วไม่รู้ เหมือนอยู่ด้านบนโอเคด้านบนด้านบนไปละ ลอยลำแล้วกู ไอ้เจ๊กไปช่วยใช่ไหมเพื่อนคนนี้โดนไล่ปล่อยเขาไล่ไปคือผมตอนแรกว่าจะไปบล็อกแต่แมวละปั่นก่อน เครื่องเหลือแค่นั้น ผมไม่ปั่นแล้วผมว่าแกไม่น่าไล่ผมหรอกมั้งไล่ไหมเพราะว่าผมยังไม่โดนเสาขาวเลย เหลือผมคนเดียวไม่ไล่อะไม่ไล่เขาหาสองคนนั้น ตอนนี้ผมต้องวิ่งไปบล็อกอะยังไงก็ต้องวิ่งไปบล็อกอะ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
เพื่อนกูไม่ว่างฮิวมึงว่ะเพื่อนชิบหายอารันเวกผมว่าผมอารันเวกไม่น่ารอดว่ะอันนี้เรากระเป๋าฮิวเพื่อนเลย อารันเวกเอ้ยขอให้รอดเถอะหลังบ้านนี้สวดมนต์ภาวนาครับ อย่าให้เพื่อนมันล้ม อยู่หลังบ้านหลังบ้านเหมือนจะ รอดว่ะเฮ้ยเพื่อนมันรอดว่ะคือตอนนี้ถ้าใครโดนไล่ผมต้องวิ่งไปบล็อกนะครับไม่งั้นนี่เพื่อนเราจะตายเราต้องเสียสละยอมโดนเสาขาวเลย โอเค เพื่อนอยู่นี่ครับในบ้านในบ้าน มาเลยเพื่อน โอเคเขาตีเราไปครับโอเคเขาไล่เราละ ผมใช้ไลท์ โอ้โหเกือบโดนเมื่อกี้ โอ้เหมือนแพทนี้มันจะ recovery ให้เองด้วยนะ เห็นปะผมไม่ได้กดอะไรเลยมัน recover ให้เองเลยครับยังไงก็ต้องยอมโดนเสาขาวครับให้เพื่อนปั่นให้ได้ให้เพื่อนรอด ตอนนี้ผมต้องยอมโดนไปก่อนเจ๊มาเจ๊มาผมต้องรีบวิ่งไปบล็อกไอ้คนนั้นต่อ
I got you, fam.
แล้วทำไมผมต้องดูมุมนี้ด้วยวะเนี่ยโอเคเหมือน killer จะเลิกไล่นะเพื่อมาดูเครื่องเหมือนจะไล่เครื่องแล้วตอนนี้ แข็งเพื่อนแข็ง แข็งเพื่อน <laughs> ไม่แข็งแล้วไปไปไปตอนนี้เครื่องติดกันมากนะ killer เขาน่าจะเปลี่ยนแผนการเล่นละเขาน่าจะแบบไม่เขาเรียกว่าไงไม่น่าไล่ใครละแล้วกระเป๋าพยาบาลใครวะเนี่ย น่าจะของเราเนี่ยเจอเจคนะมีเครื่องตรงกลางครับแล้วก็เครื่องหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านเจคโดนไล่ อยู่ข้างบน โอเคตอนนี้เครื่องเสร็จแล้ว โอเค ผมมีไล่อะ ผมวิ่งฉีกไม่ได้แล้วโอเคเขาไม่น่าไล่ละ ไม่เบลมอสคุ้งเรียบร้อยเสียพลทหารไปหนึ่งนายอีกแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้ทำอะไรไม่ได้ละทำใจอย่างเดียว โอเคทีนี้เราก็รอรับเพื่อนนะครับโอเคไอ้เจคเหมือนจะมาไปเลยเจคไปเลยไอ้อารันไม่รู้จะรอดหรือเปล่าผมว่ามันไม่น่ารอดละเอ้ยรอดทุกคน โอเค โอเค รอดสามอีกแล้วอะมันต้องมีคนหนึ่งที่สวยใช่ไหมนี่นะครับที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าเนี่ยระบบแรงมันแปลกๆเห็นไหมเราเจอ killer ที่แบบเขาเล่นไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งเวอร์มากเห็นไหมเรามาจับคู่มาเจอกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นปะเจคเวล100มั่งอะไรมั่งโอ้โห โอเค perk ต่อมานี่ผมก็อ่านความสามารถอันนี้แล้วนะครับ มันก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ขณะที่เราเจ็บใช่ไหมไม่ได้อยู่ในสถานะผุพังนะครับ เราปั่นเครื่องแล้วเรากด skill check ให้โดนนะครับ เราก็จะได้1โทเค็นนะครับ เมื่อเรามี4โทเค็นปุ๊บ เราก็จะเอาโทเทมที่เหลือทั้งหมดเนี่ยแบบว่าเราก็จะ heal เร็วขึ้น 100% นะครับ จนกว่าเราจะหยุด heal นั่นเองนะครับ สมมุติเราเก็บได้4โทเค็นแล้วใช่ไหมแล้วเราอยาก heal เราก็ heal ไปเลยนะครับ ซึ่งเราจะ heal ตัวเองโดยใช้ self-care นะครับ ดูซิว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับ โอเคมาเดี๋ยวตอนนี้เราจะ low profile นะครับ เราจะไม่เป็นคนโดนไล่คนแรกใช่ไหมลีออน ลีออนเปิดกล่องก่อนเลยอันดับแรก นี่มึงนัดกันมาไหมเนี่ยสองคนเนี้ย เปิดกล่องพร้อมกันด้วย มาลีออนมาปั่นไฟปั่นไฟ ตอนนี้เรายังไม่เจ็บนะ มันเลยยังไม่ขึ้นนะ perk เรียกว่าเป็นเซตที่แบบว่าใช้ได้ตอนเจ็บเท่านั้นนะครับ killer ตัวอะไรไม่รู้นะ อาจจะยืนจ้องเราอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นไมเคิลไม่ก็โกดเฟสไม่เอานะ สองตัวนี้ไม่เอาครับ กลัว มันเงียบแปลกๆว่ะทุกคน ผมว่ามันต้องมีแผนอะไรแน่เลยไอ้ killer ตัวเนี้ย แผนมันต้องเหลี่ยม เหลี่ยมตะแน่นอน Trapper ปะ มันคือตัวหมูนั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องมีแผน มันต้องมีแผนไง เราเนียนเราเนียน <laughs> เราเนียน ไม่เนียนแล้ว ตรงนี้ขอเป็นหน้าต่าง โอเค สวย อันนี้ถือว่าโชว์เข้าข้าง ได้อีกรอบ ได้อีกรอบ เดี๋ยว เอ้า ผมว่าเดี๋ยวผมจะเจ็บตัวนะแล้วผมจะไปเนียนนั่งปั่นเครื่อง โอเค เราหลอกเข้าไม้ฝั่งนู้นไปฮะเราก็มานี่ เขาหลงกลละ โอเค เหมือนเขาจะเลิกไล่เดี๋ยวผมต้องไปหาเรื่องเจ็บตัวก่อนนะตอนเนี้ย ขอแค่เจ็บตัว ผมอยากลองใช้ perk ไอ้ลีออนมึงก็ล้มไม้เยอะจังเลย เฮ้ย ลีออนวิ่งติด ลีออนวิ่งติดหน้าไอ้กำแพง โอ้งาโคตรไกลเลย ผมตีผมหน่อยได้ไหม
มันรำคาญอ่ะจะทำงาน
โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมไปเนียนปั่นไฟนะครับ เพื่อที่จะดูว่า perk มันได้ผลไหม โอเค ตอนนี้ perk ติดแล้วนะครับ กด skill check ให้โดน 4 ครั้งนะครับ สีขาวนะ โอเค ตอนนี้ 3 แล้วนะครับ 4ปุ๊บผมไป ตอนนี้ perk ติดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะ heal เร็วไหม ผมจะใช้แค่ perk self-care เท่านั้นนะ ดูซิว่ามันจะขึ้นเร็วหรือเปล่า
Nice.
เร็วไหมถือว่าเร็วไหมเฮ้ยผมว่าเร็วนะเดี๋ยวผมมีภาพเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง heal basement กับ heal self-care แล้วก็มี perk ของน้องวี เป็นไง เป็นไง มันเท่ากันไหม อุบ้า โคตรจะโกง มันกลับมาแล้วเพื่อน มันไม่สนใจไง มันสนใจแค่ลีออน แล้วดูลีออนวิ่งไม่สนใจอะไรเลย ลีออนเพื่อน No One มีผมไม่สน เขามีหรือเปล่าไม่รู้นะ No One อ่ะผมเฮ้ยเร็วเร็วแบบนั้น No One แน่เลยพี่ No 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 One แน่เลยเฮ้ย No One แน่เลยเฮ้ย อันนี้คือวิ่งตามลีออนกันหมดเลยนะ โอ้โห แล้วมันโดนไง รีออเดอร์ อีกแล้วมันต้องมีเพื่อนใครสักคนหนึ่งตายใช่ไหมแล้วโดนคนเดียวเนี่ยดูดิเราลองฮิวธรรมดาโดยไม่มี perk น้องวีโอ้ฮิวโคตรนาน ผมว่ามันแตกต่างมากนะ เอาอย่านะเอาอย่านะอย่า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เราเป็นดาราทำดีๆอย่า เฮ้ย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  <laughs> เกือบแล้วนะครับพิมพ์ภาษาจีนแล้วก็ออกไปอีกแล้วนะตาม step คนจีนแล้วคนจีนก็พิมพ์ด่าเขาอาจจะไม่ด่ากันแต่เขาอาจจะแบบ เจนรัดกูต้องซ้ำโอเคเซต perk สุดท้ายของคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเซต perk ปั่นไฟกันดีกว่านะครับปกตินี้จะเป็นกีตาร์ใช่ไหมแต่อันนี้เปลี่ยนเป็นกลองผมไม่รู้มันเรียกอะไรไอ้มัน ผมไม่รู้เรียกอะไรโอเคเราจะกดความสามารถนี้นะครับพอเรากดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้โอกาสเพิ่ม skill check 20% นะครับ increase odds of getting healing หรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจอันนี้กูมั่วหรือเปล่าเนี่ย perk นี้ก็จะ cooldown 90 วินาทีนะครับถือว่าไม่เยอะนะไม่เยอะถ้าเราไป combo กับเซต perk พวกนี้นะครับ Stack Out Hyper Focus Deja Vu ผมบอกเลยว่าปั่นไฟโคตรเร็วแน่นอน 99.99% นะครับอีก 0.001% นี่ไม่รู้นะครับก็คือกด perk ไม่ได้นั่นเองโดน killer ไล่นะครับเราได้ดาฮิมะอีกแล้ว
ไงวะ ลุยกันเลยวะ
โอเควะลุยกันเลยวะ ว่า
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
เหมือนเจอกระสือป่ะตานี้ไม่รู้อยู่ไหนอะเล่นกองก่อนตอนนี้กำลังมัน แล้วผม <laughs> กดยกเลิกไป กลัวไม่กลัวกลัวจนตัวสั่นโอเคไม่เป็นไรฮะเรารอ perk cooldown ก่อน90วินาทีเอาละตอนนี้เหมือนจะเริ่มเจอ killer ตึงๆแล้วนะ นั่นไงพูดปุ๊บเพื่อนล้มปั๊บเห็นไหมโอเคเราจะมาเล่นเพลงกันนะครับ โอเคตอนนี้เราได้ buff แล้วดูซิว่า skill check จะขึ้นเยอะไหม มาแล้ว1ครับ2ครับ แต่ผมกดไม่โดนสีขาวไม่เป็นไรเรามี Stack Out คอยช่วย3ครับ กดไม่โดนอีกแล้ว stack เหลือ2แล้วเนี่ย โอเคตอนนี้กดโดนสีขาว4โทเค็นนะตอนนี้ hyper focus 5ครับโหเกือบกดไม่โดนเมื่อกี้6แล้ว6แล้วปั่นเร็วมากครึ่งหลอดแล้วทุกคน โอ้โหสบายผมบอกเลย สายปั่นไฟนี่ถูกใจ ดูดิ โคตรจะโกง เอาดิ โอเค2เครื่องแล้วครับ ตอนนี้ perk เราไอความสามารถยังอยู่นะเราจะไปปั่นเครื่องสีแดงนะ โอเคผีอยู่นู่นเครื่องสีแดงเครื่องสีแดงฝั่งนี้มั่งดีกว่าฝั่งนี้เหมือนเพื่อนจะปั่นกันอยู่โอเคงั้นเรามาเครื่องนี้เหมือนเครื่องจะล็อกงั้นเราก็ต้องรอนะครับจนกว่าเครื่องจะหายล็อก แต่ <laughs> ตอนนี้ผมต้องไปเล่นเพลงอีกรอบปะเหมือน perk จะหมดเดี๋ยวผมเล่นเพลงอีกรอบ โอเค ปั่นไฟอะบอกเลยว่าปั่นเร็วแน่นอน เอาเราเพื่อนปล่อยมือ ไอ้บ้าผมไม่ให้เพื่อนเขาช่วยกันเลยนะ เดี๋ยวเรามานั่งปั่นไฟกระสือจะมาแล้วเพื่อน ผมโดดนี่เลย ผมโดดไม่เป็นไรเฮ้ยมันเร็วจังวะ โหเดินเร็วมากเลย skill น่าจะมีแบบ cooldown นิดนึงนะ แต่ตรงนี้มันไอเนี้ย meta ใหม่ก็ต้องโกงไปธรรมดา เดี๋ยว โหข้ามหน้าต่างเลยวะ โอเคลงล่างลงล่าง โอเคผมขึ้นบน โอเคไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะตอนนี้โอเคมันจะไล่เกวนตินซึ่งเราต้องรีบไปบล็อกนะครับแต่ผมพูดคำนี้ทีไรเพื่อนมักจะล้มอย่าล้มนะเพื่อนนะ แล้วเกวนตินมีอะดรีนาลีนแล้วเขาเอ้า ผมต้องกินเห็ดก่อนว่ะสวยจัด เอาอีกแก มันต้องมีคนตายใช่ไหมตายแล้วครับลาก่อน รอ3อีกแล้วไม่รอ4เลยคลิปนี้ทำใจฮะ เปิดเลยเพื่อน ไป let's go ลุยออกแล้วโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวทุกคนได้ยินใช่ไหมไก่ขัน4 ทุ่ม ไก่มึงขันขอบคุณมากครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ใครที่ยังรอคลิปผมนะครับก็ thank you very much นะครับแล้วก็ มึงหยุดขันดิขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you around bye bye เย้ bye bye ครับผม เจอกันครับ